วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โดยมิสตวงฤทัย บทเรียนของวันนี้นะคะ ก็จะต่อจากบทเรียนที่แล้วก็คือหลักธรรมสำคัญของศาสนาต่างๆ ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอก่อนเนาะ สองคลิป นักเรียนถึงจะทำใบงานที่มิสส่งไปให้ได้ มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ทุกศาสนาจะมีหลักธรรมคำสอนที่เป็นเป้าหมายนะคะ เพื่อให้ศาสนิกชนหรือเราเนี่ยปฏิบัติตนเป็นคนดี และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และในขณะเดียวกันนั้นก็ต้องเคารพในศาสนาและความเชื่อของผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆด้วย ดังนั้นการที่เราศึกษาเกี่ยวกับศาสนาต่างๆ ที่คนไทยนับถือจะทำให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างศาสนาต่างๆในประเทศไทย เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยกำหนดให้เรียนหลักธรรมในศาสนาต่างๆ ดังนี้นะคะ เรามาเริ่มเรียนในบทเรียนแรกเลยก็คือ พระพุทธศาสนาค่ะ หลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองหลักธรรมด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือโอวาทสาม สองอริยสัจสี่ อันแรกเลยนะคะก็คือโอวาทสาม คือหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา เราจะแบ่งเป็นสามประการเนาะ หนึ่งคือการไม่ทำความชั่ว การทำความดี และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ หรือทำจิตใจให้ผ่องใส ซึ่งจะเห็นได้ว่าคำสอนทั้งหมดเนี่ยจัดอยู่ในส่วนของการห้ามทำความชั่ว สนับสนุนให้เราเนี่ยทำความดี และพัฒนาให้ไปสู่ในการสร้างจิตใจที่ดีงามด้วย หลักธรรมที่สองนะคะก็คือหลักอริยสัจสี่ คือหลักความจริงอันประเสริฐสี่ประการ หรือหลักความจริงสูงสุด ที่เป็นกระบวนการของเหตุและผลที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์ เป็นหลักในการแก้ปัญหาชีวิต ประกอบไปด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ แล้วก็มรรค ฟังดีๆนะคะ มีอยู่สี่ตัวด้วยกันเนาะ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค โดยใช้หลักความจริงเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวพิจารณาเพื่อไปสู่ทางหลุดพ้นและเป้าหมายสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา เรามาดูซิว่ามีอะไรบ้าง ทุกข์ ทุกข์ก็คือปัญหา เข้าใจว่าปัญหาคืออะไร อย่างเช่น ความหวาดกลัวโรคระบาดอย่างที่มิตรให้ดูเนาะ สอง สมุทัย สมุทัยคือสาเหตุของปัญหา ค้นหาสาเหตุว่าสาเหตุที่เราหวาดกลัวเนี่ยมันคืออะไร สาม นิโรธ นิโรธคือการแก้ปัญหาได้ อย่างเช่น ไม่กังวลต่อสถานการณ์มากเกินไป สามารถแก้ปัญหาได้แล้ว มรรค มรรคก็คือวิธีการในการแก้ปัญหา เป็นวิธีการปฏิบัติให้หลุดพ้นจากความทุกข์ หลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการเกิดโรคระบาด ปฏิบัติตามคำแนะนำของหมออย่างถูกต้องนะคะ ต่อไปเป็นศาสนาที่สองนะคะ ก็คือศาสนาอิสลาม มันจะแบ่งออกเป็นสองประการนะ ก็คือหลักศรัทธาหกและหลักปฏิบัติห้า เราไปดูอันแรกกันเลยค่ะ หลักธรรมแรกนะคะ ก็คือหลักศรัทธาหรือหลักความเชื่อหกประการ หนึ่ง ศรัทธาในพระอัลเลาะห์พระองค์เดียว สอง ศรัทธาในศาสดาองค์ก่อนๆ และมีศรัทธาเชื่อมั่นว่านบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นศาสดาพระองค์สุดท้าย สาม ศรัทธาในคัมภีร์อัลกุรอาน สี่ ศรัทธาและเชื่อมั่นว่าเทพเป็นผู้นำคำสอนจากพระเจ้ามาสู่นบีมูฮัมหมัด ห้า ศรัทธาและเชื่อในวันพิพากษาโลก หรือวันสิ้นโลก ซึ่งเป็นวันที่วิญญาณเนี่ยจะต้องรับผลกรรมจากการกระทำขณะเมื่อมีชีวิตอยู่ หก ศรัทธาและเชื่อว่าสภาวะของโลกและชีวิต เป็นไปตามเจตจำนงของพระอัลเลาะห์ หลักธรรมที่สองของศาสนาอิสลามนะคะ ก็คือหลักปฏิบัติห้าประการ หนึ่ง ก็คือการปฏิญาณตน การปฏิญาณตน เป็นการประกาศยอมรับด้วยความศรัทธาและความบริสุทธิ์ใจ คนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยต้องกล่าวคำปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากพระอัลเลาะห์และมุฮัมมัด คือศาสนทูตแห่งพระองค์ ชาวมุสลิมเนี่ยจะต้องปฏิญาณตนอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต ต่อหน้าพยานสองคนว่าตนเนี่ยมีศรัทธาและเชื่อมั่นในพระอัลเลาะห์และนบีมุฮัมมัด สอง คือการละหมาด การละหมาดก็คือการนมัสการต่อพระเจ้า จะต้องสวดมนต์หรือละหมาดวันละห้าเวลา มีเวลาย่ำรุ่ง กลางวัน เย็น พลบค่ำ แล้วก็กลางคืน เพื่อเป็นการแสดงความภักดีต่อพระอัลเลาะห์ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ สาม ก็คือการถือศีลอด เป็นการละเว้นจากการกิน การดื่ม และการมีเพศสัมพันธ์ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกเป็นเวลาตลอดหนึ่งเดือน ในเดือนรอมฎอนตามปฏิทินของศาสนาอิสลาม หมายความว่าตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกเนี่ยไม่สามารถกินหรือดื่มได้ แต่เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วสามารถทำได้ค่ะ สี่ การบริจาคซะกาต เป็นการบริจาคทรัพย์เพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจของผู้บริจาคให้รู้จักเสียสละ ลดความเห็นแก่ตัว ห้า การประกอบพิธีฮัจญ์ คือการไปประกอบศาสนกิจณนครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบีย มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ชาวมุสลิมเนี่ยระลึกถึงพระเจ้านะคะ ต่อไปก็คือศาสนาคริสต์นะคะ เป็นศาสนาที่สามเนาะ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่นับถือ หรือศรัทธาในพระเจ้าพระองค์เดียว เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้สร้างโลกและสร้างทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงมนุษย์ด้วย และเป็นศาสนาแห่งความรัก เพราะพระเจ้าทรงรักมนุษย์ ความรักของศาสนาคริสต์จะอยู่ในคัมภีร์ใหม่ ส่วนใหญ่เป็นคำสอนในศีลธรรมและการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยเน้นไปที่ความเชื่อมั่นในพระเจ้า คือเชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง และปฏิบัติตามที่พระเจ้าสั่งไว้โดยผ่านทางพระเยซู หลักธรรมของศาสนาคริสต์นะคะ แบ่งออกเป็น สาม หลักธรรมด้วยกัน หนึ่ง บัญญัติสิบประการ สอง หลักความรัก สาม หลักตรีเอกานุภาพ หลักบัญญัติสิบประการเป็นหลักปฏิบัติสำคัญที่ได้รับการยอมรับนับถือทั้งจากประชาชนชาวยิวในประเทศอิสราเอลและชาวคริสต์ในปัจจุบัน สาระสำคัญของบัญญัติสิบประการได้แก่ หนึ่ง จงนมัสการพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว สอง อย่าออกพระนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผล สาม อย่าลืมฉลองวันพระเจ้าซึ่งเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ สี่ จงนับถือบิดามารดา ห้า อย่าฆ่าคน หก อย่าผิดประเวณี เจ็ด อย่าลักขโมย แปด อย่าพูดเท็จใส่ร้ายผู้อื่น เก้า อย่าคิดหรือกระทำการที่ไม่ดี สิบ อย่ามีความโลภอยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่น ต่อมามาดูหลักธรรมที่สองและที่สามนะคะ หลักธรรมที่สองคือหลักตรีเอกานุภาพ เป็นหลักคำสอนที่ระบุว่าพระเจ้าเนี่ยมีพระองค์เดียว แต่มีสามบุคคลได้แก่ หนึ่ง พระบิดาคือพระยะโฮวาผู้สร้างโลกและให้กำเนิดแก่ชีวิตทุกชีวิต สอง พระบุตรก็คือพระเยซูผู้ที่เกิดมาเพื่อไถ่บาปให้แก่มวลมนุษย์ สาม พระจิตคือวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ปรากฏในจิตใจของมนุษย์คอยกระตุ้นให้มนุษย์เนี่ยทำความดี ต่อมามาหลักธรรมที่สามนะคะคือหลักแห่งความรัก เป็นหลักคำสอนที่พระเยซูเนี่ยกล่าวไว้ก่อนสิ้นพระชนม์ว่าความรักเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าเงินทองและทรัพย์สินใดๆในโลก จงรักพระเจ้า รักครอบครัว รักเพื่อนบ้าน และรักเพื่อนมนุษย์ แล้วจะได้รับความรักจากโลกนี้เป็นสิ่งตอบแทนนะคะ ต่อไปเป็นศาสนาพราหมณ์นะคะ เป็นศาสนาที่สี่ที่เราจะเรียนแล้วเนาะ หลักคำสอนในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เราจะแบ่งออกเป็นหลักธรรมสิบประการ แล้วก็หลักอาสมสี่นะคะ หลักธรรมแรกนะคะของศาสนาอิสลามก็คือหลักธรรมสิบประการ หนึ่ง ทะฤติ คือความพอใจยินดีในการกระทำโดยปราศจากความโลภ สอง กัสมา คือความอดทนอดกลั้นเพียรพยายาม โดยถือความเมตตากรุณาเนี่ยเป็นที่ตั้ง สาม ธรรมะ ธรรมะก็คือการระงับจิตใจไม่หวั่นไหวตามอารมณ์ได้ง่าย มีสตินั่นเอง สี่ อสเตยะ คือการไม่ลักขโมย ห้า เสาจะ คือความบริสุทธิ์ ทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ หก อินทรียนิคะระหะ คือการปราบปรามอินทรีย์ทั้งสิบ คือประสาทความรู้สึกนั่นเอง เจ็ด ทีหรือทิฏฐิ คือการมีปัญญา แปด วิทยา คือการมีความรู้ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับปรัชญา เก้า สัตยะ คือความจริง ความซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่ทรยศกัน สิบ อโกธะ ก็คือความไม่โกรธ หลักธรรมที่สองนะคะ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็คือหลักอาสมสี่ เป็นขั้นตอนการดำเนินชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิต จะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง พรหมจารี เป็นขั้นตอนของการศึกษาเล่าเรียน เด็กชายที่เกิดในวรรณะกษัตริย์ พราหมณ์และแพทย์ต้องมอบตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาพระเวทกับอาจารย์ในสำนัก ในช่วงนี้จะไม่สามารถแต่งงานได้จนกว่าจะมีอายุครบ ยี่สิบห้า ปี สอง คฤหัสถ์เป็นวัยแห่งการครองเรือน เมื่อจบการศึกษาก็สามารถประกอบอาชีพและแต่งงานมีครอบครัวได้ สาม วานปัต เป็นช่วงเวลาของการปฏิบัติธรรม คือการปฏิบัติธรรมในป่าเพื่อฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์โดยปฏิบัติเป็นครั้งคราวนะคะ สี่ สัญญาสีเป็นช่วงของการออกบวช คือสละชีวิตของคฤหัสถ์ออกบวชบำเพ็ญเพียรตามหลักศาสนาเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายของชีวิตนะคะ มาถึงศาสนาสุดท้ายนะคะก็คือศาสนาซิก ศาสนาซิกหลักคำสอนของศาสนาซิกเนี่ยสอนให้ทุกคนเนี่ยดำรงชีวิตอย่างมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีหลักธรรมและแนวความคิดดังต่อไปนี้คือ หนึ่งนะคะ สอนให้รู้จักปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สอง สอนให้เข้าถึงพระเจ้าด้วยการทำความดี ละเว้นจากการทำความชั่ว ความโลภ ความหลง และความหยิ่งยโส และความเห็นแก่ตัว นอกจากนี้ชาวซิกเนี่ยจะต้องปฏิบัติดังต่อไปนี้ด้วย หนึ่งก็คือพึงระลึกถึงพระนามของพระผู้เป็นเจ้าโดยการสวดมนต์ภาวนา สอง ประกอบอาชีพด้วยความสุจริต ประพฤติตนเป็นคนดี สร้างสรรค์สิ่งดีๆแก่สังคม สาม ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ชาวซิกจะส่งเสริมงานประชาสงเคราะห์ต่างๆ และต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิของตน และส่งเสริม เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เข้าใจไหมเอ่ย ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้นักเรียนกลับย้อนกลับไปดูนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับหลักธรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนาะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถตอบคำถามในใบงานตอนที่สาม เรื่องหลักธรรมและพิธีกรรมสำคัญทางศาสนาต่างๆ ที่เป็น ข้อกาเนาะ ส่วนตอนที่หนึ่งและตอนที่สองเนี่ยเราจะมาเรียนเพิ่มเติมกันในคลิปที่สามนะคะแต่บางข้อเราสามารถตอบได้แล้วเนาะ เราจะมาเรียนครั้งหน้านะคะโชคดีทุกคนค่ะ